El mejor recuerdo de Buriram que tengo,
พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Suzuki ในการร่วมชมการแข่งขัน MotoGP 2019 สนามที่ 15 ณ สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ระหว่างวันที่ 4-6 ตุลาคม 2562 ที่ผ่านมา ผลงานของ Suzuki ในปีนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าอเล็กซ์ รินส์นั้นสามารถที่จะทะยาน Suzuki GSX-RR ไล่เสียบไล่แซงนักแข่งหลายคนได้อย่างสบายๆ ตลอด 15 สนามที่ผ่านมานั้นอเล็กซ์ รินมีคะแนนสะสมอยู่ที่ 167 คะแนน อันดับที่ 3 ของตาราง เป็นรองเพียงแค่โดวิซิโอโซและมาร์ค มาเกสเท่านั้น ก็จะเห็นว่าคะแนนสะสมของอเล็กซ์ รินนั้นเหนือกว่ายามาฮ่าประกอบไปด้วยลอสซี่และบินยาเลสรวมถึงควาตาลาโลดาวรุ่งดวงใหม่ เมื่อเทียบกับอเล็กซ์ รินในปีนี้แล้ว ต้องบอกว่ายังตามหลังอเล็กซ์ รินอยู่หลายสนามด้วยกัน โดยอเล็กซ์ รินนั้นสามารถคว้าแชมป์ไปครองได้ถึง 2 สนาม ประกอบไปด้วยสนามที่ 3 ที่อเมริกา และล่าสุดสนามที่ 12 ที่อังกฤษนั้น เป็นการเชือดเฉือนกับมาร์ค มาเกสได้อย่างสวยงามทีเดียว โดยอเล็กซ์ รินนั้นสามารถเฉือนเข้าเส้นชัยคว้าแชมป์ไปครองได้อย่างสวยงามในสนามนั้นสำหรับการแข่งขัน MotoGP 2019 สนามที่ 15 ที่บุรีรัมย์นั้นก็เป็นการนัดหมายกันระหว่างแฟนคลับซูซูกิทุกกลุ่ม ประกอบไปด้วยกลุ่ม GSX-R 150 GSX S 150 กลุ่ม Big Bike มีทุกรุ่นครับ ก็ประกอบไปด้วย GSX R 1000 GSX S 750 รวมถึง Hayabusa 1300cc V-Strom 650 และก็ V-Strom 1000 แต่ละกลุ่มแต่ละคลับก็จะไปรวมตัวกันที่สนามช้างนะครับเพื่อทำการเชียร์ทีมแข่งซูซูกิในวันนั้น จากการสัมภาษณ์อเล็กซ์ ลินและฮวนเมียทั้งสองคนนั้นมีความชื่นชอบสนามช้างเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่ามีทางตรงที่ยาว รวมถึงมีโค้งที่ให้ได้เล่นกันอย่างเต็มที่ ในส่วนของบูธซูซูกิที่สนามช้าง ก็มีการนำมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ทุกรุ่นมาตั้งโชว์อย่างสวยงาม ประกอบไปด้วย GSX 1300R Hayabusa GSX R 1000 รวมถึง GSX S 1000 รวมถึง Katana 1000 ที่เพิ่งมีการเปิดตัวไปที่งาน Big Motor Sale 2019 ด้วยราคาค่าตัว 569,000 บาท ถ้าไม่บอกคุณผู้ชมคงไม่ทราบกันนะครับว่าขณะนี้ Katana 1000 ล็อตแรกจำนวน 60 คันนั้น เกลี้ยงไปแล้วครับ ไม่เหลือแม้แต่คันเดียว ต้องบอกเลยว่ากระแสของ Katana 1000 นั้น อนาคตรุ่งอย่างแน่นอน มันคือสปอร์ตคลาสสิกนะครับที่หลายคนเฝ้ารอคอยมายาวนาน และวันนี้ก็เป็นความจริงแล้วกับการเปิดตัวที่เมืองไทยของเรา ใครที่สนใจต้องจองล็อตต่อไปนะครับ จะมาเมื่อไหร่ติดตามข่าวสารกันต่อไป สำหรับ GSX-RR รถแข่งของทีม Suzuki นั้นมันคือรถแข่งที่มีความเร็วความแรงไม่แพ้ใคร สถิติความเร็วในสนามช้างเซอร์กิตนั้นทำได้สูงสุดที่ 326.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เทียบเท่ากับโคตาลาโลและก็เร็วกว่ารอสซี่ที่ทำได้เพียง 321.4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้แต่บินยาเลสเองก็ตามนะครับทำได้ 325.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะเห็นว่ารถแข่งของ Suzuki นั้นแรงไม่แพ้ยามาฮ่าอย่างชัดเจน เครื่องยนต์4จังหวะ 4 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์ว 4 วาล์วต่อสูบ 1,000 ซีซี ให้พลังแรงม้าสูงสุดมากกว่า 240 แรงม้า และก็มีความเร็วสูงสุดที่มากกว่า 340 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ย้ำนะครับว่ามากกว่า 340 กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้ำหนักรถโดยรวมอยู่ที่ 157 กิโลกรัม กล่อง ECU บวกซอฟต์แวร์นั้นเป็นของ Magnetic Marelli ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์กลางที่ทุกคนนั้นใช้เหมือนกันนะครับเพื่อให้เกิดความไม่ได้เปรียบเสียเปรียบมากจนเกินไป มีคุณผู้ชมหลายท่านเคยสอบถามกันเข้ามาครับเรื่องของจานเบรกคาร์บอนที่ติดตั้งในรถแข่ง MotoGP นั้นมีข้อดีอย่างไรทำไมถึงต้องเป็นคาร์บอนมีผลอะไรคำตอบก็คือว่าจานเบรกคาร์บอนนั้นนะครับเป็นจานเบรกที่ทนความร้อนสูงจานเบรกทั่วๆไปที่เคยใช้รถ standard นั้นไม่สามารถทนความร้อนได้ขนาดนั้นโดยที่มีการวิเคราะห์ออกมาแล้วครับว่า ขณะที่มีการเบรกอย่างรุนแรงตลอดเกมการแข่งขันนั้นความร้อนสะสมที่จานเบรกจะสูงถึง 800 องศาเซลเซียสจานเบรกทั่วไปไม่สามารถทนทานได้เพราะฉะนั้นจานเบรกคาร์บอนจึงเข้ามารับหน้าที่ในการรองรับการเบรกที่รุนแรงในการแข่งขันทุกสนาม อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่ารถแข่ง Suzuki GSX RR นั้นมีความเร็วความแรงที่ไม่แพ้ใคร สถิติความเร็วในสนามช้างก็ไม่ได้แพ้ไปกว่าทีมยามาฮ่าเลยแม้แต่คันเดียว เพราะฉะนั้นผลงานที่เกิดขึ้นในสนามช้างเซอร์กิตที่ทำได้อันดับที่ 5 ก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียวครับ และนี่ก็คือบรรดาแฟนคลับของ Suzuki นะครับที่มาร่วมชมงานในวันนั้น ต่างก็มารอคอยสองนักแข่งชื่อดังดาวรุ่งดวงใหม่ ประกอบไปด้วยอเล็กซ์รินนะครับคนที่ผมยาวๆเดินนำหน้ามา ตามมาด้วยฮวนเมียนะครับเป็นนักแข่ง teammate คู่กัน ทั้งสองคนเป็นกันเองอย่างมากนะครับแจกลายเซ็นเป็นว่าเล่น ไม่มีใครถือตัวแต่อย่างใด ต้องบอกเลยครับว่าเป็นนักแข่งที่มีความเป็นมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมาก จากการยืนดูอยู่ที่บูธของซูซูกิในวันนั้น ต้องบอกเลยครับว่าแฟนคลับซูซูกิมีมากมายเหลือเกิน มากกว่าที่หลายคนจะคาดหมาย หลายคนดีใจมากครับ ได้ลายเซ็นทั้งภาพ ทั้งเสื้อ ทั้งหมวก ทั้งแจ็คเก็ต โอ้โห ต้องบอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากสำหรับแฟนๆซูซูกิในวันนั้น ในช่วงค่ำคืนของวันเสาร์ที่ 5 ตุลาคม 2562 ก็เป็นการรวมตัวกันของกลุ่มคลับต่างๆ ทุกกลุ่มนะครับ จะไปเจอกันที่ตะวันแดงบุรีรัมย์ ก็จะเห็นว่าในช่วงเย็นนั้นมีรถบิ๊กไบค์ซูซูกิทุกรุ่นนะครับมาจอดอยู่ในงาน ประกอบไปด้วยเบิร์กแมน 650 GSX-R 1000 GSX S 1000 Hayabusa ก็มี V-Strom 1000 V-Strom 650 นี่มีเยอะสุดเลยครับ ต้องบอกว่า V-Strom 650 นั้นเป็นรุ่นยอดนิยมอันดับที่ 1 ของ Suzuki ในเมืองไทยเลยก็ว่าได้ การจัดกิจกรรมทีม Suzuki X-Star Fan Club Party ในวันนั้นนะครับจัดกันที่ตะวันแดงมหาชนที่บุรีรัมย์นะครับดูแล้วก็เป็นบรรยากาศของการนั่งดื่มสบายๆทุกคนที่มาร่วมงานต้องมีการเซ็นชื่อแจกบัตรนะครับรับชิงโชคทุกคนมีโอกาสเท่าๆกัน งานนี้มีมากว่า 300-400 คนเลยทีเดียวครับ การกลับมาแข่งขัน MotoGP ของ Suzuki ในปีนี้ต้องบอกเลยครับว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมอเล็กซ์ลินนั้นมีคะแนนสะสมอยู่อันดับที่ 3 167 คะแนน เหนือกว่านะครับนักแข่งทีมอื่นๆ มากมายหลายทีมด้วยกัน การแข่งขัน 15 สนามที่ผ่านมา ปรากฏว่าอเล็กซ์ลินนั้นคว้าแชมป์ไปครองทั้ง2สนาม อันดับที่ 2 1 สนาม และอันดับที่ 4 อีก 4 สนาม ต้องบอกเลยครับว่าผลงานนั้นทำได้อย่างยอดเยี่ยมในปีนี้ ด้วยวัยเพียง 24 ปีอเล็กซ์ลินนี่มีเส้นทางอีกยาวไกลกับทีมซูซูกิในอนาคต หลายคนคงจำกันได้นะครับ สนาม 12 ที่อังกฤษนั้น ปรากฏว่าอเล็กซ์ลินนั้นสามารถจะวิ่งเฉือนเอาชนะมาเกสที่เส้นชัยได้อย่างสวยงาม เป็นภาพแห่งความประทับใจของชาวซูซูกิอย่างแท้จริงในวันนั้น และวันนี้ทุกคนต่างมาร่วมกันแสดงความยินดี และร่วมเชียร์ทั้งสองคนนะครับทั้งอเล็กซ์ลินแล้วก็ฮวนเมีย พิธีการของงานเริ่มต้นขึ้นในการเชิญมิสเตอร์ชินจิฮาซึอิกรรมการผู้อำนวยการของบริษัทไทยซูซูกิมอเตอร์จำกัดขึ้นกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ ซึ่งก็ได้กล่าวถึงความสำเร็จของอเล็กซ์ลินนะครับในช่วง 15 สนามที่ผ่านมาว่าเป็นอย่างไร ก็เป็นการยืนยันนะครับว่าซูซูกินั้นจะยังคงสานต่อความเร็วและความแรงต่อไปอีกหลายๆ ปีข้างหน้า เพื่อสร้างชื่อกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเหมือนเช่นในอดีตที่ผ่านมา ทุกคนรู้จักดีครับเคนนี่โรเบิร์ตจูเนียร์แชมป์โลกของซูซูกิในช่วงปี 2000 รวมถึงเควินชวอนนะครับที่เคยคว้าแชมป์โลกให้กับซูซูกิอย่างยิ่งใหญ่ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา แต่ว่าวันนี้ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงไปซูซูกิต้องการสายเลือดใหม่ขึ้นมาทำหน้าที่ในการชิงแชมป์โลกให้ได้ ในค่ำคืนนั้นได้มีการแจกรางวัลกับผู้โชคดีหลายคนนะครับที่ได้ไปร่วมงานได้รับเสื้อแจ็คเก็ต เสื้อยืด หมวกแก๊ปต่างๆ มากมายทีเดียว ใครที่มางานซูซูกิแล้วไม่ได้ของรางวัลกลับบ้านไป ต้องถือว่าโชคร้ายเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าแจกเยอะเหลือเกินครับ การจัดกิจกรรมของซูซูกิในปีนี้มีผู้เข้าร่วมงานมากกว่าปีที่แล้วอย่างเห็นได้ชัดครับ แสดงว่ากลุ่มคลับต่างๆของซูซูกินั้นเริ่มให้ความสนใจกับงานการแข่งขัน MotoGP กันมากขึ้น สรุปผลการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับในสนามช้างสกิดบ้านเรานั้นอเล็กซ์ลินเข้าเส้นชัยไปเป็นที่ 5 มีคะแนนสะสมอยู่อันดับที่ 3 ของตาราง เป็นรองโดวิโซโซกับมาร์คมาเกสเท่านั้น และนี่ก็คือบรรยากาศของการร่วมกิจกรรม Let's Cheer Together ทีม Suzuki X-Star Fan Club Party 2019 ที่โรงเบียร์ตะวันแดงมหาชน ณ บุรีรัมย์ในค่ำคืนนั้นวันที่ 5 ตุลาคม 2562 ที่ผ่านมาครับ